เอาละครับ ตอนนี้ครับมาเป็นสักขีพยานนะครับ บรรยากาศของเราข้างล่างนี่นะครับ เป็นคาราวาน Hilux Revo นะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์เลยคุณผู้ชม ขับทดสอบกันไกลๆนะครับ สิบเจ็ด ประเทศ สอง ทวีป ระยะทางรวมเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ จากเนี่ยคุณผู้ชมกรุงเทพนะครับ ไปถึงเวนิส ประเทศอิตาลีครับ ก็แบ่งเป็น ห้า stage นะครับ เริ่มจากกรุงเทพนี่ฮะ ตอนนี้อยู่กลางเมืองเลยนะฮะ อยู่ที่โรงแรมดุสิตธานีนะครับ stage แรกเนี่ยกรุงเทพขึ้นไปจีนนะครับ stage ที่สอง จีนไปอุซเบกิสถาน stage ที่สามอุซเบกิสถานอิหร่านนะครับ stage ที่สี่อิหร่านเข้าอิสตันบูล แล้วก็ปิดท้าย stage ที่ห้านะครับ อิสตันบูลไปที่เวนิสประเทศอิตาลีครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ ล็อตแรกนะครับ stage แรกนะครับ มือขับไม้แรกก็จะเตรียมตัวออกกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาส่งเขานะครับ ให้เดินทางโดยปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับ ส่วนผมเนี่ยไปรับไม้ต่อทริปสุดท้ายก็คือ stage ที่ห้าตุรกีเวนิสครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันครับ
โอ้โห เห็น interlude เข้ารายการยิ่งใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะ <laughs> อันนี้คือ Motoring onair แต่ว่านั่นเป็น interlude ที่เรานำเข้ารายการนะครับ จากการจัดทริปนะฮะ ของ Toyota Hilux Revo ที่ไม่ใช่ธรรมดาฮะ เป็นการ test รถที่ยาวไกลมาก กรุงเทพอิตาลี
อืม
สี่สิบห้า วัน
ครับ
โอ้โห จะต้องใช้รถนะฮะ หลายคันแล้วก็ผู้สื่อข่าวมากมายขนาดไหน เพราะว่าเขามีการแบ่งช่วงนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็มีการทำอีเวนต์กันค่อนข้างยิ่งใหญ่ทีเดียว งานนี้คุณโก้เนี่ยจะต้องเกาะติดมาให้เรารับชม แล้วก็รวมถึงคุณโก้จะเป็นหนึ่งในผู้ไปร่วมทดสอบในเส้นทางนี้ด้วยคุณโก้
ครับ ก็ตามตัวตัวเลขที่เขาให้มานะครับ
ฮะฮะฮะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบกิโลเมตร
อือ
ฟังไม่ผิดนะฮะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบกิโล
จากกรุงเทพนะครับวันปล่อยตัวตาม
ฮะ
interlude ที่คุณผู้ชมเห็นผมไปส่งเขาด้วยเนี่ยนะฮะจาก
ฮะ อ๋อคุณก็ไปเหรอตอนเขาปล่อยตัว
ใช่ฮะ
อ๋อ
ก็ โรงแรมดุสิตธานีนี่แหละ
ที่ดุสิตธานี
ครับนี่ไม้แรกมือแรกนะครับ
ครับ ฮะ
ก็วิ่งขึ้นไปเชียงรายนะครับข้ามด่านที่เชียงของ
ฮะ อ๋อ
นะครับ เข้าลาวเข้าสิบสองปันนาแล้วก็
เข้าทางแคว้นสิบสองปันนาตรงนู่นอ่าผมพอนึกภาพออก
ใช่ใช่ก็ไปถึง ถึงตุนหวงประเทศจีนอันนี้ stage หนึ่ง
ไปจีนไปจีน
นะครับก่อนที่จะเล่าว่าห้า stage มีอะไรบ้างคุณผู้ชม
ฮะ
จะบอกว่า toyota เนี่ย
ทำไมฮะ
ถือเป็นผู้บุกเบิกแล้วก็คือเป็นเจ้าใหญ่อะเงินเยอะด้วย
อืม อ๋อ
ทำอะไรก็แบบ
ต้องยิ่งใหญ่
พอมี Product ใหม่
ครับ
นะครับก็ทุ่มเต็มที่
ฮะ
คือตอนจำได้ไหมว่าตอนรีโวขออภัยครับวีโก้
ตอนวีโก้
วีโก้ออกมาใหม่ๆปี สี่เจ็ด
โอ้ฮะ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 นานแล้วนานแล้ว
คือสิบปีแล้ว สิบ สิบปีแล้วสิบปีนิดๆแล้วครับตอนปีนั้นสี่เจ็ด
ฮะ ฮะ ฮะ
ก็พานักข่าวขับจากกรุงเทพขึ้นไปลี่เจียง ไปจีนมาแล้ว
โอ้
นะครับถัดมาจากนั้นปีหนึ่งก็ ขับจากลี่เจียงไปทิเบต
อืม โอ้โห
นะครับถัดมาจากนั้นอีกปีหนึ่งขับจากทิเบต
ฮะ อ่า
ไปทัชเคนอุซเบกิสถาน
ผมก็ไกลขึ้นเรื่อยๆนะ
นี่ตอนรีโวรีโวเก่านะฮะ
ฮะ ฮะฮะก็คือเจ้าไอตัว
ไกลขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่าแต่มันต่อกันคุณแจ็ค
ฮะ ฮะฮะ
ใช่ไหมฮะปีแรกคุณไปมันคนละปีกันอะ
มันเส้นต่อกันแต่ว่า
เส้นต่อกันใกล้ๆกันอ่าตามรูทมันใกล้ๆกันเส้นทางสายไหมเนี่ยนะฮะ
ปี อ่า ครับ ครับครับ
จีนไปสู่ทางอุซเบกิสถานอะไรเนี่ยก่อนที่จะเข้ายุโรปเนี่ยคือเขามันต่อต่อกันอยู่
อืม ไปทางนู้น อืม อันนั้นเป็นวีโก้
สำหรับวีโก้เก่าแล้วก็ขับคนละปี
อ่า ฮะ
นะครับ แต่พอเป็นรีโวโฉมใหม่
ครับ
ที่เพิ่งเปิดตัวไปที่แล้วนี่นะฮะ
ฮะ
รู้อยู่แล้วว่ามีโอกาสที่ toyota จะจัดคาราวาน
แบบเนี้ย
แบบนี้แต่ก็ยังคิดในใจอยู่ว่าก็เต็มที่ก็ต่อจากอุซเบกิสถานไง
อืม เส้นไหน อ่า
อุซเบกก็นิดเดียวแล้วเข้ายุโรปนิดเดียวแล้ว
ต่อจากอุซเบกก็เข้ายุโรปได้เลย
อ่าเข้าเข้ายุโรปได้เลยแต่สุดท้ายนะครับ
ตรงนั้นน่ะได้
toyota ไม่ทำง่ายๆแบบนั้นฮะ
เป็นไงฮะ โอ้โหปรากฏว่า
ทั้งทีต้องใหญ่ครับ
คือนักข่าวเห็นแล้วก็ หนึ่งแรกคือคือเฮ้ยเอาจริง ขนาดนี้เลยหรือ
คือเริ่มจากกรุงเทพเลยเซตกันใหม่เลยเริ่มจากกรุงเทพเลยแล้วก็ไปปิดกันที่เวนิสประเทศอิตาลี
ฮะ ฮะ โอ้โห
นะครับ รวมการเดินทางเนี่ยคุณแจ็ค
ฮะ
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
ร่วม สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผ่านสองทวีปสิบเจ็ดประเทศครับ
อืมยิ่งใหญ่มากอลังการอ้าวเดี๋ยวผมจะบอกช่วงให้ว่ามีช่วงไหนบ้างจะเริ่มเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครนี่คือปล่อยตัวไปแล้ว
ไปแล้วฮะตอนนี้กลุ่มแรก
นะฮะไปแล้ว นะฮะเส้นทางแรกเนี่ยนะครับจะมีเป็นเส้นทางประชาคมอาเซียน มุ่งหน้าผ่านฝั่งอารยธรรมตะวันออกถึงตะวันตกนะจากกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะไปถึงเมืองตุนหวง
ครับ
ของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะเขาบอกว่าจากเทือกเขาถึงเขตทุ่งหญ้าสู่ต้นกำเนิดของแม่น้ำฮวงโหอันนี้ช่วงแรก
ครับ ระยะทาง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร
สี่ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าไกลมากแล้วนะ
ไกลครับ
อันนี้ก็ ห้าพัน โลแล้วนะ
ฮะ
ห้าพัน โลแล้วอันนี้คือช่วงแรกไปถึงเมืองตุนหวงประเทศจีน
แล้วก็ไอ้พวกขับไม้แรกนี่นะฮะ
ยังไงฮะ
ก็นั่งเครื่องกลับมากรุงเทพครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
แล้วก็
ไอช่วงไม้สองทำไงอ่ะ
ไม้สองก็นั่งเครื่องไปลง
อ๋อนั่งเครื่องไปลงตุนหวงเลย
ครับ
ไม่ต้องขับวีโก้ขับรีโวตามไป
ไม่ฮะคือผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตุนหวงอะไรเนี่ยมีมีสนามบินหรือเปล่าอ่าไม่รู้เขาไปลงสนามบินไหนแหละแต่ว่าไปรับไม้ต่อขับรถกันต่อที่ตุนหวงนั่นแหละ
อ่า ฮะฮะฮะ มีสนามบินหรือเปล่าอืม แต่ก็ ฮะ อ๋ออานั่งเครื่องไปก่อนพอเครื่องลงปุ๊บแล้วก็ไปขึ้นรถนะรีโวนี่แหละนะครับอ่าช่วงที่สองจากตุนหวงนะครับของประเทศจีนเส้นทางจะไปถึงเมืองทัชเคน
ครับ อืม
ของประเทศอุซเบกิสถานครับ
ครับ
เขาอธิบายว่าเป็นเส้นทางสายแพรไหมจีนย้อนรอยตลาดค้าโบราณท่ามกลางทะเลทรายสู่เอเชียกลาง
ระยะทาง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
อืม
อืม อันนี้ถ้าตามตัวเลขเนี่ยช่วงนี้จะสั้นที่สุด
อ่ะช่วงที่สอง ช่วงนี้สั้นสุดนะ
แต่ว่ามันไม่ได้สั้นต่างกันเยอะนะ
แต่ก็ สามพันหนึ่ง อ่ะคุณ
ครับ
สามพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
นะฮะถ้าจะเทียบแล้วเนี่ยโอ้โหคือหลายรอบอะกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพเชียงใหม่หลายรอบมากกรุงเทพเชียงใหม่แค่เท่าไหร่เองแปดหกร้อยโลเองนะโอ้โห
หกร้อยโล อ่าฮะ
นะอันนี้เป็นช่วงที่สองนะครับ จากตุนหวงของจีนไปถึงเมืองทัชเคนถึงอุซเบกิสถานแล้วนะฮะต่อไปนักข่าวจากอุซเบกิสถานที่ทดสอบช่วงที่สองเสร็จก็นั่งเครื่องกลับมาประเทศไทย
นักข่าวไทยจากอุซเบกิสถาน
ถูกต้อง
นั่งเครื่องกลับมานะฮะ
แล้วนักข่าวในเซตที่สาม
ครับ
ก็นั่งเครื่องนะฮะจากเมืองไทยไปที่ทัชเคนไปที่อุซเบกิสถานเพื่อไปทดสอบช่วงที่สามนี้ครับก็คือจาก อุซเบกิสถานไปยังเมืองเตหะรานของประเทศอิหร่านเขาบรรยายว่าเป็นเส้นทางสายแพรไหมไข่มุกเอเชียกลางเชื่อมต่อยุโรปและแอฟริกาผ่านต้นกำเนิดอาหรับราตรีสู่ดินแดนเปอร์เซียโหดนตรีปี่ผมมาเลยนะ
โอ้โห
<laughs> ดนตรี
วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
อิหร่านคือคือถ้าเราลืมภาพเรื่องสงครามสงครามการรบไปฮะอิหร่านนี่เปอร์เซีย
ฮะฮะ โอ้โห
ความยิ่งใหญ่ในอดีตนะฮะ
เขาเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมด้วยแบบนี้
ครับระยะทางช่วงนี้ครับ
ครับ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรครับ
ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันอ่านั่นเป็นช่วงที่สามต่อไปรับไม้ต่อช่วงที่สี่นะก็จะมีนักข่าวเราไปที่เมืองเตหะรานประเทศอิหร่านนะครับเพื่อไป
อืม
test drive เจ้า Hilux Revo เนี่ยนะครับต่อไปถึงเมืองอิสตันบูลของตุรกีแล้วอู้นี่ช่วงที่สี่ไปถึงตุรกีแล้วนะฮะรวดเร็วจริงๆเขาอธิบายว่าเป็นเส้นทางสายเปอร์เซียนะครับจากศูนย์กลางการค้าตะวันออกกลางผ่านไปสู่ดินแดนประวัติศาสตร์แห่งมหาสงครามกรุงทอยเนาะ
ครับ ครับ โอ้โหที่มีม้านะฮะม้าไม้นี่นะฮะ
ถูกต้องยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะสู่เมืองสองทวีป
ก็คือตุรกีเนี่ยอิสตันบูลเนี่ย
ฮะ
ประเทศตุรกีเนี่ยนะครับมีทั้งฝั่งที่อยู่ยุโรปกับฝั่งที่อยู่เอเชีย
ครับ อ๋อ ใช่ใช่ก็คือคาบเกี่ยว
เอาระยะทาง
ระยะทางเท่าไหร่ฮะคุณ
ช่วงนี้ฮะ สามพันเจ็ดร้อยสิบ กิโลเมตรครับ
อ่
อืม
หย่อนหย่อนจากช่วงที่สามมานิดเดียวนะฮะสองร้อยกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะอันนี้เป็นช่วงที่สามช่วงที่สี่ต่อไปเป็นช่วงที่ห้าอันนี้ช่วงไฮไลท์เลยฮะเพราะว่าคุณโก้จะไปเอง
ครับ ครับ
<laughs> นั่งเครื่อง
ต้องให้อะไร ครับ
จากสุวรรณภูมิเนี่ยไปเลย
ฮะ
ไปที่อิสตันบูลนะครับของประเทศตุรกีเพื่อจะขับในช่วงสุดท้ายทดสอบเพื่อไปถึงเมืองเวนิสของอิตาลีเขาอธิบายว่าเป็นเส้นทางการค้าโบราณรอยต่อสองทวีป
อืม
อันนี้เส้นทางจะ adventure มาก
ครับ
เพราะว่าข้ามเทือกเขาเอลป์นะครับ
ฮะ
สู่เมืองแห่งสายน้ำ ราชินีแห่งทะเลอาเดรียติกเวนิส โอ้โห
เฮ้ยผมให้เขาเชิญคุณไปได้ไหม
ผมว่าเขาไปผมก็ไปด้วยดีกว่า
โอ้โหคุณบิ้วขนาดนี้นะฮะ
บิวขนาดนี้คือมันต้องนานนิดนึงอ่ะมันมันอารมณ์การผจญภัยนะแล้วก็การเรียกได้ว่าโอ้สมบุกสมบันนะ
เออ ฮะ ฮะ
มันข้ามภูเขาข้ามเทือกเขาเอลป์ขนาดเนี้ย
เหมือนคุณไปเองเลยนะเนี่ย
ผมก็ว่างั้นแหละฮะนี่
บิ้วซะ
บิวซะขนาดนี้เส้นทางนี้กี่กิโลครับคุณ
ฮะ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับ
โอ้สุดยอดนะฮะ
ก็ผมไปขับ
ครับ
stage นี้นะฮะ stage ที่ห้า
ฮะ
stage สุดท้ายคุณผู้ชมตอนนี้เพื่อนๆก็เตรียมการกันแล้วไม้แรกนี่เตรียมเตรียม
ฮะ อ๋อ ไม้แรกเข้าไปกี่วันแล้วคุณ
ถึงตุนห่วงแล้ว
ตอนนี้เขาถึงแล้วเหรอฮะ
ก็คือเปิดไปตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนนะครับไม้แรกก็จะถึงวันนี้น่าจะจบภารกิจแล้วอ่านะครับก็เตรียมไม้ต่อต่อไปนะครับผมเนี่ย
อ๋อ อ่าอ่า น่าจะถึงแล้วน่าจะถึงแล้ว อ๋อ
stage ที่ห้าเนี่ยที่ว่าเนี่ยนะครับจากอิสตันบูลไปถึงเวนิสอิตาลีเนี่ยนะฮะ
ฮะฮะ ครับ
ผมจะบินขอไปฮะถ้าขับเลยเนี่ยขับตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมแต่บินแต่บินตั้งแต่วันที่หกแล้ว
สิบ อ๋อเพื่อจะไปส่งไม้ต่อในวันที่เจ็ดกรกฎาคม
สุดท้าย
นะฮะถึงสิบเจ็ดกรกฎาคม
ครับแล้วก็กลับกลับสิบแปด
ระยะเวลาก็ประมาณสิบวันสิบเอ็ดวัน
สิบวันครับประมาณสิบวันเสร็จอ่าครับ
นะฮะ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโล
อืม
ก็เฉลี่ยเฉลี่ยหันหารมาง่ายๆก็วันละสามร้อยกว่าโลก็ไม่ได้โหดอะไรนะ
ครับ คือในเนี้ยเขาบอกว่าเป็นรถรีโวเก้าคัน
อ่า ฮะฮะฮะ
นะครับแล้วก็อาจจะมีรถ service คันหนึ่งที่เป็น Fortuner อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ไฮไลท์เขาก็ว่าครับ
อ๋อนี่ คือท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยนะครับคุณวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์ท่านก็บอกว่าการเดินทางในทริปครั้งนี้เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการพิสูจน์สมรรถนะและคุณภาพนะฮะของรถกระบะที่ผลิตโดยคนไทย
ครับ
คือเจ้าตัว Revo เนี่ยผลิตโดยคนไทยนะครับเขาไปเก้าคันด้วยกันคุณ
อืม
บนเส้นทางสายไหมกรุงเทพอิตาลีข้ามสองทวีปสิบเจ็ดประเทศเป็นการต่อยอดการเดินทางบนเส้นทางสายไหมจากครั้งก่อนนะที่คุณโก้เล่าให้ฟังตลอดเส้นทางจะได้สัมผัสประสบการณ์การขับขี่
ครับ
Hilux Revo พร้อมกับพิสูจน์สมรรถนะพันแกร่งของช่วงล่างแน่นอนว่าเส้นทางมหาโหดขนาดนี้ช่วงล่างหน่อมแนมนี้ผ่านไปไม่ได้แน่นอนต้องแข็งแกร่งอย่างยิ่งนะ
แน่นอนครับ เครื่องยนต์ด้วยครับ
โอ้โหต้องมีการยึดเกาะของถนนเป็นอย่างดี
ครับ
นะความยอดเยี่ยมของระบบช่วงล่างใหม่ด้วยแล้วก็รวมถึงความทนทานของเครื่องยนต์อย่างที่คุณโก้บอกที่พร้อมรองรับกับทุกสภาพถนนแน่นอนว่าต้องเจอถนนหลากหลายรูปแบบมากคุณโก้
จริงฮะแล้วก็
ใช่ไหมฮะ
ใช้รถคันเดียวคันเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนคันไปไหนนะครับแต่เอาหลักก็มีทีมคอยดูแลอยู่นะครับเรื่องเครื่องเรื่องเอ่อเรื่องยางอะไรต่างๆนะครับ
ไม่ได้แอบไปเปลี่ยน อ่า อ๋อ ฮะ ทีม service ต่างๆนะครับ
ก็ ขับกันยาวๆเกือบคือตัวเลขเนี่ยเขาดันให้ หนึ่งห มื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ฮะ
แต่ผมว่ารวมหลงรวมอะไรเกินฮะทะลุสองหมื่น
<laughs> มันจะมันจะมีหลงด้วยอ่าอันนี้เขาอาจจะวัดตามระยะทางนะอาจจะมีออกนอกบ้างนะ
คืออาจจะ อ่า ฮะ
adventure บ้างก็บวกลบกันไปก็น่าจะสองหมื่นหน่อยๆอ่า
ใช่ขับทั้งวันนะคุณผู้ชมนะครับคืออย่างผมเนี่ยห้าวันนะครับเริ่มจากตุรกีเนี่ยนะครับขึ้นขึ้นเหนือไปนิดนึงเข้าทางบัลแกเรีย
อ่า ฮะ ครับครับ
นะครับบัลแกเรียแล้วก็โรมาเนียนี่ยุโรป
อ๋อ ต้องไปชิมต้องไปชิมโยเกิร์ตบัลแกเรียก่อนตรงนั้นเป็นต้นกำเนิด
เจมจิแล้วฮะ
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นมันโยเกิร์ตที่เขาขายบ้านเราแต่นั้นก็ถือว่าเป็นอาโยเกิร์ตเขาชื่อดังเหมือนกัน
อ๋อ ต้องไปทานที่บัลแกเรียนะฮะ
ไปทานถึงนู่นเลยอ่าไหนๆก็ไปถึงแล้วคุณแวะทานนิดนึง
ผมกลัวจะทานไม่ได้ฮะ
ทำไมฮะเดี๋ยวท้องเสีย
ต้นตำรับมันแบบ
<laughs> เอาเหรอมันยังกินไม่ได้ใช่ไหม
เออ นะฮะก็จากอิสตันบูลนะครับตุรกีขึ้นเหนือไปที่บัลแกเรียนะครับเดี๋ยวจะไปหาโยเกิร์ตตามที่คุณแจ็คว่านะฮะ
อ่า ครับ อ่า อ่าโอเค
แล้วเข้าโรมาเนีย
โอ้โห
ต่อไปที่ฮังการี
โอ้โห
แล้วก็สโลวีเนีย
โอ้โห
นี่ยุโรปนะฮะ
นี่ ขออนุญาตแวะแต่ละที่นี่แวะถ่ายรูปถ่ายรอยก่อนได้ไหมฮะ
มันต้องมีฮะมันต้องมี
เออ
แล้วก็ไปปิดท้ายที่เวนิสอิตาลีตกวันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมขับวันละประมาณ
ฮะ โอ้สุดยอด เท่าไหร่ฮะ
สี่ร้อยกิโลเมตรบ้างนะครับสามร้อยกิโล่เมตรก็มีนะครับ
อา อ่า
ห้าร้อยกิโลเมตรก็มี
ก็มี
นะครับแล้วแต่เส้นทาง
โอ้ก็เรียกได้ว่าโอเคนะมันไม่ได้โหดที่จะต้องขับทั้งวันเป็นพันกิโลอย่างนั้นไม่ใช่
อืม ครับ
นะฮะอ่ะสามร้อยสี่ร้อยกิโลนี้โอ้ยสบายและแถมเวลาสำหรับการท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ดื่มด่ำกับเส้นทางนะตามเส้นทางแล้วก็วัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมประวัติศาสตร์แถวนั้น
ฮะ คือผมอาจจะดีหน่อยตรงที่ยุโรปมันถนนมันดีหมดแล้วไง
อ๋อ
ถนนเอ่ยการสื่อสารเอ่ยอะไรเงี้ย
เออเป็นห่วงไม้แรกนะเนี่ย
ใช่ใช่สมัยอื่นเนี่ยมันมันสมบุกสมบันหมดรวมถึงไม้
<laughs> เป็นห่วงไม้แรกนะ อ่าอ่า ไม้ไหน
ไม้สามหรือไม้สี่ที่มันต้องผ่านทะเลทรายเนี่ย
คุณวิเคราะห์ซิว่าไม้ไหนก็จะโหดที่สุดเนี่ยเส้นทางดูแล้วเนี่ยเส้นไหนน่าจะโหดที่สุดเนี่ย
ช่วงสามกับช่วงสี่ครับ
เหรอฮะ
อ่าเอ่อแต่ช่วงสี่นี่น่าจะสวยแล้วก็ไปยากเพราะจากอิหร่าน
เออ อ่า
เข้าอิสตันบูล
ไปอิตาลีไปตุรกี
อ่าเข้าเข้าตุรกีคืออย่างทัชเคนเนี่ยปีก่อนๆก็มีคนไปกันมาแล้วไง
อืม อ่าใช่อันนี้บุกเบิกมาแล้ว
นะฮะแต่แต่ช่วงสี่นะฮะน่าสนใจ
ยังไม่เคยมี
เตหะรานอิหร่านนี่นะฮะ
อ่าฮะ
เข้าอิสตันบูลตุรกีเนี่ยอันนี้
อ่า
อันนี้น่าจะสวยแล้วก็น่าจะเป็น landscape ที่ใหม่ๆที่ยังไม่มีใครเคยเห็นแล้วก็ไปยากมีใครเคยเห็นแต่ว่าคนไทยน่าจะไปยากเส้นนี้
อ๋อ ฮะ ส่วนใหญ่
หลายท่านก็เลือกไปเส้นนี้ นะครับ
อืมน่าจะเป็นสิ่งที่ adventure มากเพราะว่าเรียกได้ว่ายังไม่ค่อยมีใครได้ไปถึงนะ
ครับ
ฮะส่วนเส้นทางที่ห้าของคุณนี่ก็ไม่ใช่ใช่ย่อยนะข้ามเทือกเขาเนี่ยทางข้ามเทือกเขาเอลป์เนี่ย
มันก็เป็นถนนที่วิ่งกันอยู่ปกติแล้วไงยุโรปเนี่ยถ้าคืออย่างช่วงผมเนี่ยถ้าหาโอกาสดีๆ
อ๋อ ฮะ ฮะ
มันไปเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแต่พวก
ไอเส้นสี่เนี่ย
ไอเส้นสี่เตฮะ
อืม อืม
อิหร่านตุรกีเนี่ยนะฮะมันมีเรื่อง
อืม
สงครามเรื่องความละเอียดอ่อนอะไรด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปง่ายๆนะ
อ่ะก็เอาใจช่วยกรุ๊ปสี่ด้วย
เอาใจช่วยกูที่สี่ <laughs> ว่าจะว่าจะเป็นยังไงได้ตลอดเส้นทางหรือเปล่า
ให้เอารถไปถึง ให้ผมไปรอรับที่ตุรกี
นี่ไงเขาทดสอบสมรรถนะ
ครับ
Toyota Revo
ใจด้วยฮะ
ทดสอบใจด้วยว่าแข็งแกร่ง strong พอหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งแล้วก็รวมถึงว่าจะเป็นบทพิสูจน์รถของเขาว่า
ครับ ครับ
โอ้โห สมรรถนะเนี่ยก้าวผ่านไปกี่ทวีปขนาดนี้ก็สามารถทำได้
ครับก็เดี๋ยว
อ่า
ช่วงที่ผมเดินทางเนี่ยคุณผู้ชมเจ็ดถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมก็เดี๋ยวจะพยายามอัพ
อ่า ฮะ เออ
ข้อมูลข่าวสารอัพภาพสวยๆ
เออ
นะครับทั้งคลิปอะไรคุณผู้ชมก็ติดตามได้ทางแฟนเพจ
ฮะ นะ ใน เฟซบุ๊กของเรา
ของ Motoring on Air ก็ได้นะครับทางแฟนเพจของเอ่อทาง
ครับ อ่า
Motoring เว็บไซต์ผู้จัดการก็ได้นะครับผมจะอัพเรื่อยๆเพราะว่าอย่างที่เรียนนะฮะ
ฮะ อ่าได้
stage นี้เรื่องการสื่อสารน่าจะดีกว่าเพื่อนแล้วล่ะ
ครับ ใช่ไหมก็ยุโรปแล้วนี่สบายนะฮะอาจจะมีสัญญาณครอบคลุมมากแล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันเดี๋ยวเราจะติดตามความคืบหน้ารวมถึงนำบรรยากาศและก็สีสันที่เกิดขึ้นนะครับจากการทดสอบมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะฮะช่วงนี้เราพักสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงข่าวอัปเดตกันครับ
ครับ